เรื่องอภัยราชกุมาร พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ในเวฬุวันทรงปรารภอภัยราชกุมารตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า เอถะปัสสถิมังโลกังเป็นต้น ได้ยินว่าเมื่อพระอภัยราชกุมารนั้น ทรงปรารภปัจจันตชนบท ให้สงบ ราบเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระบิดา ทรงพอพระทัยแล้ว ทรงพระราชทานหญิงฟ้อนคนหนึ่ง ผู้ฉลาดในการฟ้อนและการขับแล้ว ได้พระราชทานราชสมบัติสิ้นเจ็ดวัน อภัยราชกุมารนั้นไม่เสด็จออกไปไหนภายนอกราชมณเฑียรเลย เสวยสิริแห่งความเป็นพระราชาสิ้นเจ็ดวัน เสด็จไปสู่ท่าน้ำในวันที่แปดทรงสนานแล้ว เสด็จเข้าไปสู่พระอุทยาน ประทับนั่งทอดพระเนตร การฟ้อนรำและการขับของหญิงนั้น สุขสติสตดุจสันตติมหาอมาตย์ ในขณะนั้นนั่นเองแม้นางนั้น ได้ทำกาละด้วยอำนาจ ลม อันกล้าเหมือนกับสัตรา ดุจหญิงฟ้อนของสันตติมหาอมาตย์ พระราชกุมารมีความโศกเกิดขึ้น เพราะกาลกริยาของหญิงนักฟ้อนนั้น ทรงดำริว่าผู้อื่นเว้นพระศาสดาเสีย จักไม่อาจเพื่อจะให้ความโศกนี้ของเราดับไปดังนี้แล้ว จึงเสด็จเข้าไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลว่า พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงให้ความโศกของข้าพระองค์ดับเสียเถิด ดังนี้พระศาสดาทรงปลอบพระราชกุมารนั้นแล้วตรัสว่า กุมารก็ประมาณแห่งน้ำตาทั้งหลาย ที่เธอร้องไห้อยู่ในการแห่งหญิงนี้ เธออย่าได้ เป็นไปเลย ย่อมไม่มีในวัฏสงสารซึ่งมีที่สุดอันบุคคลไปอยู่รู้ไม่ได้แล้ว ทรงทราบความที่ความโศกที่เป็นสภาพเบาบางของ พระราชาเพราะเทศนานั้นจึงตรัสว่า กุมาร เธออย่าได้โศกเลย ข้อนั้นเป็นฐานะเป็นที่จมลงของสัพพสัตว์และคนพาลทั้งหลายดังนี้แล้วจึงตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรถ ที่พวกคนเขาหมกอยู่ แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ในเวลาจบเทศนาพระราชกุมารนั้น ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่ผู้ประชุมกันดังนี้แล้ว เรื่องอภัยราชกุมารจบ